สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยเพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะฮะวันนี้ผมก็ทำการผ่าหัวบอนสีที่มีชื่อว่าพรหมพิมานไปนะฮะก็เขาก็เริ่มมีหัวใหญ่ก็เลยอาตัด ผ่าแล้วก็ <laughs> พอไม่รู้ว่าจะงอกกี่ต้นเหมือนกันพรหมพิมานนะครับวันนี้จะมาอัปเดตบอนสีที่เราทำการ reset หัวไปนะฮะคือการตัดรากแล้วก็ตัดใบทิ้งทั้งหมดเลยเหลือแต่หัวแบบหัวเล็กๆนะฮะแล้วเราก็เอาไปอบในถุงพลาสติกประมาณ สามถึงห้า วัน แล้วก็เอามาปลูกนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตทั้งหมดเจ็ดต้นด้วยกันที่เราทำการเคลียร์รากนะฮะตอนนี้โตแล้วอ่าโตแล้วสำหรับท่านที่อยากจะลองดูวิธีนี้ได้ผลนะครับนี่อันนี้โต ก็เพิ่งเอามาลงใส่กระถางนะครับแล้วก็โรยปุ๋ยนิดหน่อยอันนี้จะเป็น อ้อมกอดแห่งขุนเขาสังเกตว่าใบเขาจะเริ่มใหญ่แล้วแล้วก็เริ่มมีรากนะครับถามว่ามีรากไหมมีนะฮะเดี๋ยวให้ดูรากเลยออกรากแล้วแต่ผมยังแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ อันนี้จะเป็นชินบัญชรนะ <laughs> ซื้อมานี่สวยมากเลี้ยงไปเลี้ยงมา ยุบหายหมดเลยนะฮะใบก็เล็กแคะแกนเลยก็เลยใช้วิธีนั่นแหละเคลียร์รากเลยนะฮะ reset ระบบใหม่ให้เขาเลย <laughs> จะได้ปรับตัวอ่ะดูรากดูรากดูรากมองเห็นไหมเอ่ยอ่ะอันนี้คือรากออกมาแล้วเห็นไหมผมยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ ก็ใส่ถุงไว้ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วจากนั้นก็เอามาลงดินนะครับดินตอนแรกที่เราจะใช้เนี่ยผมแนะนำให้เป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดก่อนเป็นมูลไส้เดือนก่อนนะครับเดี๋ยวพอมีสักอีกใบหนึ่งสักประมาณสักประมาณสัก สองถึงสาม ใบผมก็จะย้ายไปลงกระถางใหญ่ขึ้นตอนนี้มีใบทุกใบนะครับมีใบทุกใบเลยอย่างเช่นสิริโสธรนะฮะตัวนี้ชื่อสิริโสธรก็ใบเริ่มมาละ นะครับอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยบางทีก็โผล่มาใบโผล่มาใบนิดหน่อยเป็นเห็นไหมใบจะใหญ่ขึ้น โผล่ใบมานิดหน่อยให้เราได้ดีใจนะฮะนี่รากเดินทุกอันนะครับรากเดินทุกอัน นะครับลองเอาไปใช้ดูนะฮะวิธีนี้ใช้ได้ผลจริงๆนะครับใช้ได้ผลจริงๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเราไป reset ระบบให้เขาเลย <laughs> นะ reset ระบบใหม่เลยคือตัดรากทิ้งให้หมดนะครับแล้วก็ตัดไอ้ จอมทิ้งตัดที่มันเป็นหน่อทิ้งไปให้เหลือเฉพาะหัวมันนะฮะจากนั้นก็ก่อนที่จะเอาไปอบเนี่ยแช่น้ำปูนใสแป๊บนึงน้ำปูนแดงนะฮะเพื่อป้องกันเชื้อราอ่ะป้องกันเชื้อราจากนั้นเอาทิชชู่พันแล้วก็ชุบน้ำคลิปก่อนนะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกทิ้งไว้ สามถึงห้า วันจากนั้นเราก็เอามาปลงปลูกดินปลูกตอนแรกเนี่ยก็แนะนำให้เป็นมูลไส้เดือนก่อนเป็นมูลไส้เดือนอย่างเดียวเพียวๆเลยยังไม่ต้องใส่ใบลงไปนะเพราะว่ามูลไส้เดือนจะมีประโยชน์ที่สุดสารอาหารครบถ้วนแล้วก็มันมีฤทธิ์เย็นพืชก็ดูดซึมไปใช้ได้เลยแล้วเขาก็จะออกรากดูดซึมสารอาหารเข้าไปแล้วก็โต นะโต <laughs> ดีใจมาก ดีใจมากนะฮะนี่นี่กำลังเห็นไหมกำลังมีใบ ก็อันนี้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วลองเอาเอาเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะฮะวันนี้มาอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้างเกิดแล้วครับผมเกิดแล้ว เกิดง่ายมากเลยอ่ะเกิดง่ายมากบอนลูกไม้ที่สวนวีชัยบล็อกนะครับอันนี้เป็นลูกไม้บอนลูกไม้คือบอนที่ยังไม่มีชื่อที่เราที่ที่สวนพากันผสมโดยใช้เกสรต่างๆนะครับก็จะเป็นบอนลูกไม้อันนี้สีชมพูสวยมากกำลังมีหน่อด้วยนี่กำลังมีหน่อเลยนะฮะนี่อีกหน่อยก็น่าจะได้แบ่งหน่อของลูกไม้แบ่งที่มันเป็นหน่อตรงนี้เห็นไหมฮะนี่คือความมีเสน่ห์ของบอนสีที่เราเลี้ยงแล้วก็เขามีหน่อแล้วก็แยกหน่อนะฮะลูกไม้คือบอนที่ยังไม่มีชื่อนะครับลูกไม้ดูสีชมพูสวยไหม สีชมพูสวยมากนะครับบอนบอนสีลูกไม้นะฮะ วันนี้VchaiBlogลาทุกท่านแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องวีชัยบล็อกนะครับผมสวัสดีครับ